สวัสดีครับทุกคนสำหรับวินาทีนี้นะครับคงไม่มีหูฟังตัวไหนเนี่ยที่จะร้อนแรงเท่ากับตัวหูฟัง AirPods Max อีกแล้วครับเป็นหูฟังที่มีหลายอย่างน่าสนใจนะครับนับตั้งแต่ที่ Apple เปิดตัวมามีหลายอย่างหลายประเด็นที่ต้องพูดถึงกัน เดี๋ยววันนี้พาไปทัวร์รายละเอียดพร้อมๆกันเลยนะครับสำหรับหูฟัง AirPods Max ตัวนี้ครับติดตามครับสำหรับวิดีโอนี้สนับสนุนโดยร้าน Unlimited Mac นะครับ ใครที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องการซ่อมบำรุงอัปเกรดเครื่อง Mac นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Mac Pro iMac ตัว MacBook Air MacBook Pro ตรงนี้นะครับ ลองปรึกษาที่ร้าน Unlimited Mac ดูนะครับ มี solution ในการอัปเกรดอุปกรณ์หลายอย่างมากนะครับ อย่างที่ผมเคยไปถ่ายตัว Mac Pro เมื่อตอนต้นปี 2020 เนี่ยที่เป็นตัว Mac Pro 28 Core เนี่ยอันนั้นก็เป็นที่ร้าน Unlimited Mac เช่นกัน ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมทำลิงก์ไว้ให้นะครับว่าจะติดต่อที่ร้าน Unlimited Mac ได้ทางไหนได้บ้างนะครับสำหรับตัวหูฟัง AirPods Max นะครับก็อย่างที่เราเห็นกันนะครับว่าเป็นตัวหูฟังแบบ full size แบบคาดหัวนะครับ ซึ่งตัวดีไซน์ของหูฟังเนี่ยมันคือแบบมินิมอลมากๆครับที่ไม่จำเป็นต้องมีตัวโลโก้ Apple ไม่จำเป็นต้องมีคำสกรีนคำว่า Apple เนี่ยอยู่ที่ตัวหูฟังเลยจะต่างกับตัวหูฟังแบรนด์อื่นที่อย่างน้อยเนี่ยถ้าเป็นแบรนด์อื่นเขาจะสกรีนชื่อแบรนด์จางๆ อยู่นิดนึงอะไรแบบนี้แต่คือพอเป็นตัวของ AirPods Max เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเห็นชื่อ แต่เราก็รู้ว่าอันเนี้ยคือหูฟังของ Apple AirPods Max นะครับตรงนั้น ซึ่งตัววัสดุของตัว AirPods Max เนี่ยอันเนี้ยมันมีหลายประเด็นนะครับที่ ถูกพูดถึงกันว่าเฮ้ยมันจะเป็นยังไงแต่ผมพูดเบื้องต้นก่อน ก็คือตัวของวัสดุของตัว AirPods Max เนี่ยประกอบไปด้วยหลายอย่างมากครับ อันดับแรกเลยเนี่ยก็คือตัวของ ที่เป็นตัวอลูมิเนียมนะครับหลักๆเลยเนี่ยตัวอลูมิเนียมก็คือตรงบริเวณหูฟังที่เราเห็นกันเนี่ยที่เป็นสี Space Gray ตรงนี้จะเป็นอลูมิเนียมวัสดุก็จะเหมือนใน ตัวของ Apple Watch ตัวที่เป็นตัวเรือนอลูมิเนียมแบบนั้นนะครับ ซึ่งความแข็งแรงเท่าที่ผมก็เคาะดูก็มีความหนาอยู่ประมาณนึงนะไม่ได้บางแบบโอ้โหจนรู้สึกว่ามันจะบุบอะไรได้ง่ายขนาดนั้นนะครับตรงนั้น แล้วก็บริเวณหูฟังเนี่ยเราจะเห็นตัวปุ่มที่ Apple ยกมาจากตัวของ Apple Watch นะครับก็คือตัวของ Digital Crown เนี่ยพอมาอยู่ในหูฟังเนี่ยก็คือตัวของ Digital Crown เนี่ยจะทำหน้าที่ไว้สำหรับเลื่อนไปมาเนี่ยสำหรับปรับระดับเสียงนะครับกับการกดลงไปเนี่ยเพื่อที่จะเป็น play pause นะครับตอนที่เราเล่นเพลงหรือตอนที่เรารับสายโทรศัพท์เนี่ยก็จะเป็นกดไว้สำหรับปุ่มรับสายวางสายตรงนั้นนะครับแล้วก็ปุ่มใกล้ๆกันเนี่ยอีกปุ่มหนึ่งก็คือไว้สำหรับกดเปิดปิดตัว Active Noise Cancellation นะครับใช่แล้วครับหูฟังตัวนี้เนี่ยมีตัวของการตัดเสียงรบกวน Active Noise Cancellation ด้วยนะครับซึ่งปุ่มนี้เนี่ยเวลาที่กดหนึ่งครั้งสลับไปมาเนี่ยมันก็จะเป็นอาการเปิดใช้งานตัว Active Noise Cancellation หรือ ถ้าเรากดซ้ำอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นตัว transparency mode เพื่อให้มันกรองเสียงภายนอกเนี่ยเข้ามาได้มากพอสมควร เพื่อที่ว่าเราจะได้ยินเสียงสภาพแวดล้อมภายนอกนะครับ ตอนสมมุติว่าเราเดินอยู่บนถนนอะไรลักษณะนั้นนะครับ แล้วก็ถัดมาจากตัวหูฟังเนี่ยถัดขึ้นไปอีกนิดนึงเนี่ย มันจะเป็นเหมือนเป็นข้อต่อที่มันสามารถหมุนได้เกือบอิสระนะครับ ผมใช้คำนี้เนี่ยเพราะว่าตอนที่เห็นในวิดีโอของ Apple เนี่ยจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าจะหมุนได้อิสระแบบ 360 องศา แต่คือพอในการใช้งานจริงเนี่ยมันไม่ได้หมุนได้แบบ 360 องศาขนาดนั้นนะครับ มันมีความ สู้มือมันเป็นเหมือนลักษณะเป็นสปริงด้วย มันก็จะมีความสู้มือแบบหนืดๆแข็งๆนิดนึงนะครับ ซึ่งไอตัวจอยที่มันหมุนได้ประมาณนี้เนี่ยมันคือทำให้ตอนที่เราใส่หูฟังเนี่ยแล้วเวลาเราหันหน้าไป ขยับหน้าอะไรเงี้ยตัวจอยมันก็จะแบบขยับตามใบหน้าที่เราส่ายไปด้วยตรงนี้เพื่อให้ตัว ear cup เนี่ยมันอยู่แนบกับใบหน้าอยู่แนบกับหูของเราได้ตลอดเวลานะครับตรงนั้น แล้วก็ถัดขึ้นไปด้านบนอีกนิดนึงนะครับ ตรงนี้จะเป็นตัวก้านหูฟังที่เป็นตัววัสดุที่เป็นตัวสแตนเลสแล้วนะครับ ซึ่งตัวนี้ตอนที่ดูในวิดีโอของ Apple อ่ะเราจะรู้สึกหูมัน smooth มากมันแบบดึงออกมาแบบได้ง่ายมากนะครับ แต่คือในการใช้งานจริงก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เพราะว่าตัวก้านหูฟังอ่ะมันต้องมีความฝืดเพื่อให้มันล็อกตำแหน่งตอนที่เราดึงลงมาใช้งานว่าเราอยากได้อยู่ในตำแหน่งนี้เนี่ยตรงกับหูของเราเนี่ยให้มันฝืดแล้วมันล็อกอยู่นะครับตรงนั้นซึ่งมันจะต่างกับที่เราเห็นในตัววิดีโอนะในการใช้งานจริง อันนี้ก็เลยต้องบอกไว้ก่อนว่ามันมีความฝืดอยู่พอสมควรนะครับตรงนั้น แล้วก็ถัดขึ้นไปด้านบนอีกนิดนึงนะครับ ตรงนี้ตรงบริเวณก้านหูฟังที่เป็นโครงของตัวหูฟังเนี่ยตรงนี้ จะถูกหุ้มด้วยตัววัสดุที่เป็นเหมือนยางซึ่งมันจะเป็นสีตามที่ตัวหูฟังนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวสีเทาๆออกมาทางดำนิดนึงนะครับ ตัวของยางตัว rubber ตัวนี้เนี่ยเท่าที่จับเนี่ยก็จะมีความนิ่มๆ ไม่ได้รู้สึกว่ามัน มีความแบบโหดูแบบโหดูมันแบบคุณภาพไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตัวคุณภาพที่ตัว ยางที่หุ้มเนี่ยก็ถือว่ามีคุณภาพดีนะครับ แล้วก็สิ่งที่ผมสนใจเนี่ยก็คือตรงบริเวณที่รองหัวด้านบนถ้าเป็นหูฟังอื่นเนี่ยมันก็จะเป็นตัวที่เป็นหนังหนังแท้หนังเทียมหรือเป็นวัสดุที่เป็นผ้า แล้วก็ข้างในก็จะเป็นฟองน้ำเพื่อที่ว่าตัวหูฟังตัวก้านหูฟังอ่ะมันจะได้ไม่กดมาที่หัวของเราใช่ไหมครับ แต่คือพอเป็นตัว AirPods Max ตัวนี้เนี่ย Apple คิดใหม่ทำใหม่ก็คือไม่ทำอย่างนั้นเลยครับ ก็คือใช้เป็นลักษณะที่เป็นตัวที่เป็นตัวไนลอนผ้าไนลอนเนี่ยที่เป็นลักษณะตาข่ายเนี่ยมาใช้ลักษณะที่เป็นตัวรองหัวของเราตรงนั้นนะครับ ซึ่งในการใช้งานจริงตรงนี้นะครับ เท่าที่ผมสัมผัสเนี่ยก็คือตัวของไนลอนตรงนี้เนี่ยมันมีความยืดหยุ่นสูงมาก ลองเอานิ้วไปดันๆเนี่ยมันสามารถยืดหยุ่นได้ดีพอสมควรนะครับ ตอนที่ใช้งานจริงก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นอุปสรรคอะไร แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันกดหัวตัวก้าน หูฟังก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันกดหัวนะครับ ผมก็เข้าใจว่าพอเราใส่เข้าไปเนี่ยตัวก้านเนี่ยมันแทบจะไม่ได้ลงน้ำหนักมาที่หัวของเราเลยนะครับ อันนี้คือ feeling ที่ผมรู้สึกนะครับทำให้ตัวตะข่ายเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่ามันอยู่บนหัวของเราตรงนั้น โดยรวมในเรื่องการดีไซน์ของตัวหูฟังตัวนี้เนี่ยผม โอเค ผมชอบในเรื่องการดีไซน์บอกโหมันดูมินิมอลมาก มันดูดีมากนะครับ แล้วก็สิ่งที่มีคนกังวลในการแบบใช้งานทั่ว ๆ ไปสำหรับหูฟังตัวนี้เนี่ยในเบื้องต้นเท่าที่ผมเห็นเนี่ยก็คือเรื่องของน้ำหนักของตัวหูฟังตัวนี้นะครับสำหรับน้ำหนักเนี่ยถ้าเทียบกับหูฟังอื่นๆเนี่ยมันเทียบได้หลากหลายมากครับด้วยความที่ หูฟังตัวนี้มันถูกเปรียบเทียบในลักษณะที่เป็นตัวหูฟังพรีเมียม ถ้าในกลุ่มหูฟังพรีเมียมด้วยกันน่ะผมว่าน้ำหนักมันก็ไม่ได้เยอะอะไรครับ เพราะว่าด้วยวัสดุในกลุ่มหูฟังพรีเมียมด้วยกันเนี่ยก็จะใช้เป็นโลหะเป็นหลัก ใช้ตัววัสดุที่เป็นหนังเข้ามาหรือน้ำหนักตัวหูฟังเนี่ยมันก็จะมีน้ำหนักที่ค่อนข้างเยอะนะครับตรงนั้น แต่ถ้าเทียบกับหูฟังที่มีราคาที่รองลงไปเนี่ยอย่างเช่น ของ Sony ของ Jabra หรือที่ผมเคยใช้งานพวกนี้เนี่ยก็จะเป็น วัสดุที่เป็นตัวโลหะผสมพลาสติกแบบนั้นนะครับ ซึ่งอันนั้นน่ะในกลุ่มนี้ก็จะมีน้ำหนักเบากว่าตัวของ AirPods Max นะครับ ตรงนี้เท่าที่ผมใช้งานเบื้องต้นนะครับ ตอนที่เราใส่เข้าไปเนี่ยแล้วก็ออกไปในนอกไม่ได้รู้สึกหนักนะครับ ตรงนั้นสิ่งที่ผมชอบในหูฟังตรงนี้เนี่ย ในเรื่องดีไซน์ในเรื่องของการออกแบบอะไรต่างๆเนี่ยผมว่าผมชอบตรงบริเวณที่เป็นตัวนวมหูฟังด้านใน ที่ Apple ใช้เป็นลักษณะที่เป็นผ้าไนล่อนเหมือนกัน แล้วก็ทำตัวผ้าไนล่อนเนี่ยได้ออกมาค่อนข้างนิ่มดีทีเดียวนะครับ ไม่ได้แบบนิ่มมากเหมือนหลายๆยี่ห้อที่บอกโหพอกดไปแล้วมันจะยวบไปหมดนะครับ ตรงนี้ตัวของฟองน้ำหรือตัวนวมหูฟังด้านในเนี่ยมันมีความนิ่มอยู่ประมาณหนึ่ง แล้วก็มันค่อนข้างทรงตัวนะครับ ไม่ได้กดเข้าไปแล้วมันยวบแต่อย่างใดนะครับ ตรงนั้น สิ่งที่ผมชอบในตัวนวมหูฟังของตัว AirPods Max เนี่ยก็คือมันสามารถถอดออกมาได้ ซึ่งถ้าใครใช้หูฟังตัวใหญ่ลักษณะนี้ครับใช้ไปนานๆเนี่ยหลายคนอาจจะเคยเจอที่ว่าตัวนวมหูฟังพอใช้ไปนานมันจะเสื่อมสภาพที่เป็นพวกหนังเทียมอะไรอย่างเงี้ยมันจะเสื่อมสภาพ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยหลายๆแบรนด์ก็ไม่ได้มีให้เปลี่ยน ตรงนั้นก็ทำให้เวลาที่ตัวนวมหูฟังมันเสียเนี่ยต่อให้หูฟังมันยังใช้ได้ดีอยู่แต่เราก็โหใช้ไม่ได้แล้วตัวนวมหูฟังมันเปื่อยแล้วมันไม่สามารถเอามาใส่หูได้ตรงนั้นนะครับ ตรงนี้เป็นจุดที่ผมชอบที่มันสามารถถอดออกมาได้ แล้วก็ Apple ขายแยกที่คู่ละประมาณ 2,000 กว่า 2,000 ต้นๆประมาณนั้น ซึ่งใครจะ mix สีอะไรต่างๆเนี่ยจะใช้หูฟังตัวสีดำ Space Gray แล้วก็ไปซื้อตัวนวมหูฟังสีแดงมาใส่ก็ได้ตรงนั้นนะครับ ตรงนี้เนี่ยราคา 2,000 กว่าบาทก็มีคนพูดถึงว่ามันราคามันแรงนะครับ แต่ลองคิดว่า ถ้าเป็นหูฟังแบรนด์อื่นที่เราไม่สามารถเปลี่ยนนวมหูฟังได้เนี่ยแล้วเราต้องทิ้งทั้งอันอันละหมื่นกว่าบาทหรือแบบ 20,000 บาทเท่านี้เนี่ยอันไหนมันน่าเสียดายกว่ากันตรงนี้ก็ลองคิดดูก่อนครับ ในการใช้งานตัวหูฟัง AirPods Max ในโลกของความเป็นจริงนะครับ ผมว่าผมแปลกๆตั้งแต่ที่เห็นซองใส่หูฟังตัวนี้แล้วแหละว่ามันดีไซน์แบบมันไม่สะดวกมันเทอะทะไปหมดนะครับ แล้วก็ตอนพกพาอะไรเงี้ยมันคือให้เราหิ้วแบบนี้เหรอ อันนี้ผมว่ามันดูแปลกๆไปหน่อยนะครับ ต่อให้มีกระเป๋าใส่มี backpack เนี่ยใส่ตัวหูฟังตัวนี้เข้าไปในกระเป๋าอีกทีนึงเนี่ยมันก็เกะกะไปหมดเพราะว่าตัวขนาดเนี่ยมันใหญ่อยู่พอสมควรนะครับ ซึ่งจะแตกต่างกับตัวหูฟังที่เป็นตัว full size ในปัจจุบันเนี่ยที่อย่างน้อยเนี่ยมันจะพับเข้าไป ได้อีกขยักหนึ่งทำให้มันเล็กลงไปอีกนะครับ แล้วก็ตัวกระเป๋าเก็บอะไรเนี่ยมันมิดชิดกว่านี้นะครับ ด้วยความที่ Apple ออกแบบมาลักษณะนี้เนี่ย ตัวหูฟังมันคือตามที่ Apple บอกเนี่ยก็คือมันคือเปิดอยู่ตลอดเวลา มันไม่มีปุ่มเปิดปิดอยู่บนหูฟังนะครับ ตรงนี้ ตอนที่เราใช้งานเนี่ยก็คือมันใส่เข้าไปปุ๊บสะดวกสบายดี แล้วก็ตอนที่เก็บเนี่ยมันจะเปิดอยู่ด้วย แต่คือมันจะเข้าโหมดประหยัดพลังงานนะครับ ต่อเมื่อที่เราใส่ตัว หูฟังเข้าไปในซองตัวนี้นะครับ ตัวหูฟัง ตัวซองตัวนี้มันจะมีลักษณะที่เป็นเหมือนแม่เหล็ก detect อยู่ พอมีหูฟังเข้ามาเก็บปุ๊บ มันจะไปออกคำสั่งให้หูฟังเข้าสู่ในโหมดประหยัดพลังงานตรงนั้นนะครับ ซึ่งการชาร์จแบตเตอรี่ของตัวหูฟังตัวนี้นะครับ การชาร์จแบตเตอรี่หนึ่งครั้งเนี่ยตามที่ Apple เคลมไว้เนี่ยสามารถใช้งานได้สูงสุดต่อเนื่องเนี่ยประมาณ 20 ชั่วโมง ถามว่าเยอะหรือน้อยนะครับ ผมว่าอยู่ในระดับกลางๆนะครับ ไม่ได้เยอะเหมือนหลายๆยี่ห้อที่โหได้แบบ 30 ชั่วโมงอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆใช้งานแบบถ้าไม่ได้ใช้งานเยอะเนี่ยผมว่าสัก 2-3 วันอันนี้เราค่อยชาร์จทิ้งเนี่ยก็เป็นไปได้ แต่คือแค่อย่าลืมใส่ตัวหูฟังกลับเข้ามาในซองนะครับ ซึ่งตัวซองใส่หูฟังเนี่ยอันเนี้ยวัสดุ ของตัวเนี้ยมันจะเหมือนตรงบริเวณที่เป็นก้านของหูฟังตรงนี้นะครับ ซึ่งอันเนี้ยวัสดุเนี่ยมันทำให้ผมนึกถึงที่เป็นตัวของคีย์บอร์ดของ iPad Pro ด้วยที่ผมใช้งานอยู่เนี่ยทั้งตัวที่เป็นตัวของ Magic Keyboard ที่มี trackpad หรือตัวที่ไม่มีตัว trackpad ก็ตามเนี่ยด้านนอกตรงบริเวณที่เป็นปกด้านนอกเนี่ยวัสดุมันจะเป็นแบบนี้ครับ อันนี้ก็ต้องบอกให้ฟังว่าสำหรับคนที่สนใจตัว AirPods Max เนี่ยวัสดุแบบนี้มันคือถ้าใช้ไปนานๆเนี่ยแล้วมันมีการแบบเสียดสีอยู่เยอะเนี่ยมันมีโอกาสที่เสื่อมสภาพค่อนข้างเร็วนะครับ ประกอบกับบริเวณที่เป็นยางลักษณะนี้ถ้ามันถูไถหรือมันอยู่ในกระเป๋าแล้วหยิบเข้าหยิบออกเนี่ยโอกาสที่มันจะเป็นรอยแบบขูดขีดอะไรเงี้ยที่มันกับยางพวกเนี้ยก็มีโอกาสที่จะเป็นรอยได้ค่อนข้างสูงเหมือนกัน อันนี้ก็บอกกันไว้ก่อนนะครับ ซึ่งในการใช้งานเนี่ยพอเราถอดออกมาจากตัวหูฟังถอดออกมาจากตัวกระเป๋าเก็บซองเก็บก็แบบนี้ครับ แล้วก็ตรงบริเวณที่เป็นหนุ่มหูฟังเขาจะมีบอกไว้ว่าข้างไหนข้างซ้ายข้างขวานะครับ ตรงนี้พอเราจับได้แล้วปุ๊บก็ใส่เข้าไปเลย ตรงนี้มันก็เตรียมพร้อมที่จะใช้งานเลย ซึ่งตัวหูฟังเนี่ยมันจะ detect ตอนนี้เนี่ยมันคือเข้าไปในตัวโหมดของ Active Noise Cancellation ตอนนี้ก็ เสียงเงียบไปทีเดียว เสียงแอร์ เสียงลมแอร์เมื่อกี้ที่หึ่งหึ่งก็ถูกตัดไปออกไปเยอะพอสมควรนะครับ ซึ่งตัว Active Noise Cancellation เนี่ย อันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าตัวของ AirPods Max เนี่ยตามที่ Apple โฆษณาเนี่ย Apple บอกว่า รอบๆหูฟังเนี่ยมีไมโครโฟน 9 ตัว 8 ตัวช่วยเอามาตัดเสียงรบกวนตัว Active Noise Cancellation โอ้โหอันนี้ผมคาดหวังเยอะเลยว่ามันจะต้องทำได้ดี มันจะต้องตัดเสียงได้เงียบโอ้โหกว่าหูฟังอื่นนะครับ ตรงนี้เอาเข้าจริงๆเนี่ยตัวของ Active Noise Cancellation ในตัวของ AirPods Max เนี่ยก็ไม่ได้ทำได้ดีกว่าหูฟังอื่นสักเท่าไหร่มาผมว่าอยู่ในระดับพอๆกันหมดนะครับ เท่าที่ผมเคยฟังทั้งตัวของ Sony ตัวของ B&O ตัว 95H นะครับ ตัวของ Jabra Elite ในปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ ตัวของอีกหลาย ๆ ตัวที่ผมเคยลองเนี่ย ตัวที่เป็นดีๆ และเป็นตัวหูฟังดีๆ หน่อยเนี่ย ตัวใหญ่เนี่ย ตัว Active Noise Cancellation อยู่ในระดับพอๆกันหมดนะครับ ซึ่งตัวหูฟัง AirPods Max เนี่ยก็ทำได้ระดับประมาณนั้นครับ การตัดเสียงรบกวนถ้า นับเป็นเปอร์เซ็นต์ว่าสมมติคะแนนเต็มที่ 100 อันนี้ผมให้กับตัว AirPods Max เนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 80-85 นะครับที่ มันตัดเสียงรบกวนอย่างเมื่อกี้ที่บอกว่าอ๋อเนี่ยเสียงลมแอร์ มันตัดออกไปได้ อยู่เยอะพอสมควรตรงนั้น แต่คือถ้าในความเป็นจริงเวลาที่เราใช้งานเราไม่ได้อยู่ห้องเงียบๆอย่างนี้อย่างเดียวอยู่แล้วนะครับ เราออกไปข้างนอกเนี่ยก็คือเวลาที่ออกไปข้างนอกเนี่ยอย่างผม test อยู่ที่รถไฟฟ้าอย่างเงี้ยมันก็ตัดเสียงรอบๆ เสียงประกาศในรถไฟฟ้าเนี่ยออกไปได้แบบแทบจะแบบหูเราไม่ได้ยินเลยอย่างนั้นนะครับ ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นข้อดีของหูฟังที่เป็นลักษณะที่เป็นตัว Active Noise Cancellation นะครับ แล้วก็ที่ผมไปลองอีกที่หนึ่งเนี่ย ตัว Active Noise Cancellation ก็คือหน้าห้าง Paragon ในวันที่มีคนเยอะมาก มีคนเดินขวักไขว่ไปมามีเสียง ต่างๆ รอบๆเนี่ยผมก็กดเปิดปิดตัวของ Active Noise Cancellation เนี่ยเพื่อดูว่ามันตัดเสียงรบกวนเนี่ยที่เป็นเสียงพูดเสียงรอบๆเนี่ยออกไปได้เยอะแค่ไหนนะครับ ตรงนี้เนี่ยถือว่าตัวของ AirPods Max เนี่ยทำเรื่องนี้ได้ดีนะครับ รวมๆเนี่ยตัวของ Active Noise Cancellation เนี่ยถือว่าอยู่ในระดับที่เกณฑ์ที่ดีนะครับ เหมือนกับตัวหูฟังแบรนด์อื่นนะครับตรงนั้น แล้วก็ถัดมาในเรื่องเสียงของตัวหูฟัง AirPods Max นะครับตรงนี้เนี่ย ตัวผมเองคาดหวังไว้มากกว่านี้ครับ เพราะว่าสิ่งที่ Apple เนี่ยโหบรรยายอยู่ในหน้าเว็บเนี่ยโหว่าตัว driver ออกแบบมาเป็นแบบนู้นแบบนี้เนี่ยมันทำให้ผมคาดหวังไว้เยอะมากครับว่าเสียงมันน่าจะว้าว เสียงมันน่าจะดีตั้งแต่ตอนที่เราฟังครั้งแรกนะครับพอเอามาฟังจริงเนี่ยผมรู้สึกว่าเสียงของตัว AirPods Max เนี่ยธรรมดามากเมื่อเทียบกับหูฟังพรีเมียมอื่นๆนะครับในราคาประมาณนี้หรือสูงกว่านี้เนี่ยมีหูฟังตัวอื่นที่ทำเสียงได้ดีกว่านี้เสียงที่ผมชอบกว่านี้อย่างนี้นะครับ ซึ่ง เสียงของตัวหูฟัง AirPods Max เนี่ยมันจะเป็นลักษณะกลางๆ มันจะผมว่าถ้าใครที่ได้ยินเนี่ยแล้วเรามีหูฟัง AirPods รุ่นอื่นอยู่ด้วยเนี่ยเราจะนึกออกว่าเสียงมันจะอ๋อประมาณนี้แหละ เสียงมันจะไม่ได้ดีที่สุด เสียงมันจะแบบไม่ได้พริ้วที่สุด เสียงมันจะไม่ได้เบสแบบหนักแน่นที่สุดนะครับตรงนั้น ซึ่งหูฟัง AirPods Max ก็เช่นกันที่เสียงมันจะเป็นลักษณะกลมๆมันไม่ได้ออกโฉงฉางไปด้านใดด้านหนึ่ง เสียงมันจะสมมติเป็นเสียงเบสก็จะเป็นลูกกลมๆมาให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเสียงมันแน่นดีนะ แต่คือมันก็จะแบบผมไม่ได้ลูกใหญ่มากเหมือนกับหูฟังแบรนด์อื่น หรือเสียงเบสไม่ได้ทอดนวลๆเหมือนกับหูฟังแบรนด์อื่นอย่างนั้น เสียงกลางเสียงร้องก็เช่นกันก็คือขึ้นไปได้เสียงโอเคพริ้วดี แต่คือก็ไม่ได้รู้สึกว่า ขึ้นไปสุดแบบโหจนเหมือนแบบโหแบบจี๊ดมากๆอะไรตรงนั้นนะครับ รวมๆเนี่ยถ้าเอามาฟังเพลงอ่ะมันคือแบบกลางๆมากเมื่อเทียบกับหูฟังแบรนด์อื่นๆที่เป็นในระดับพรีเมียมด้วยกัน แต่คือถ้าเทียบทั้งในทั้งตลาดทั่วๆไปเนี่ยผมก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ดี แต่ก็ ในราคาแบบนี้ถ้าคุณไม่ได้สนใจฟังก์ชันอื่นๆเลยเนี่ยซื้อยี่ห้ออื่นก็ได้ที่ไม่ต้องถึงราคา 20,000 นะครับ ซึ่งการจ่ายเงินที่ราคาประมาณ 20,000 บาทกับตัว AirPods Max เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องเสียงเดียวแต่คือมันเป็นเรื่องฟีเจอร์อื่น มันเป็นเรื่องความสะดวกในการใช้งานนะครับ อย่างเช่นตัวหูฟังตัวนี้เนี่ยมันมีเรื่องเสียง Spatial Audio ตอนที่เราใช้ดูหนังร่วมกับหนังใน iTunes Store หรือในแอป Disney Plus ด้วยนะครับ ที่เป็นเสียง Dolby Atmos เนี่ยเราจะได้ยินเสียงแบบโอ้โหกลมๆแบบเหมือนที่เรามี Home Theater อยู่ข้างๆหูเลยตรงนั้นเนี่ยอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ตัวของ AirPods Max ทำได้นะครับ ซึ่งตัวของเสียง Spatial Audio เนี่ยอันเนี้ยผมลองกับในตัวแอป Disney Plus กับหนังเรื่อง Soul Pixar Soul เนี่ยถ้าใคร ดูในโรงหนังแล้วเนี่ยก็จะรู้สึกโอ้โหมันเป็นหนังที่แบบแจ๋วมากเป็นหนังที่ดีมาก แล้วก็เรื่องเสียงเพลงต่างๆ ในหนังเนี่ยมันทำรายละเอียดได้ดีมาก ยิ่งประกอบกับความเป็นหนังที่เป็นเพลงแบบลักษณะเป็นแจ๊สที่มันมีความซับซ้อนของเสียงเนี่ยแล้วตอนดูหนังโหด้วยตัว AirPods Max โหผมชอบมากครับ มันแบบให้รายละเอียดเสียงที่ดี แล้วก็ด้วยความมันมีความใกล้ไกลของเสียงเข้ามาด้วยตอนดูหนังอ่ะหนังที่เป็น surround อ่ะโอ้โหชอบมากตรงนั้น มันจะต่างกับตัวการใช้งานตัวของ AirPods Pro AirPods Pro เนี่ยด้วยความมันเป็น in ear มันจะอยู่กับข้างหูของเราเลยเสียงมันจะแบบ แนบเข้าไปกับหูของเรา แต่คือพอเป็นตัวใหญ่เนี่ยมันเหมือน Sound Stage อ่ะมันทำได้กว้างกว่าอีกเยอะมากนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผมชอบ แต่ด้วยข้อจำกัดของตัว Spatial Audio ตอนนี้เนี่ย คือมันใช้หลักๆเนี่ยกับได้แค่หนังที่อยู่ใน iTunes Store กับโอเคกับตัวแอป Disney Plus ซึ่ง Disney Plus ก็ยังไม่ได้มีทางการในไทยนะครับ ส่วนตัว Netflix กับตัว Amazon Prime เนี่ยก็ยังไม่ได้ support ในเรื่องของตัว Spatial Audio ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อจำกัดในการใช้งานนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับในการใช้งานตัวของ AirPods Max นะครับ ก็คือเรื่องของการใช้งานคุยโทรศัพท์ AirPods ทุกรุ่นถูกชื่นชมหมดในเรื่องการใช้คุยโทรศัพท์นะครับว่ามันทำได้ดี รุ่นที่ยังทำได้ดีอยู่แล้วผมคิดว่าเป็น number one เลยเนี่ยในการใช้งานคุยโทรศัพท์ เมื่อเทียบกับหูฟังทุกแบรนด์นะครับ ก็คือตัวของ AirPods 2 นะครับ แล้วก็ตัวของ AirPods Pro ผมยังให้คะแนนน้อยกว่าตัวของ AirPods 2 อยู่สัก 1 คะแนน 1.5 คะแนนอะไรประมาณนี้ พอมาเป็นตัวของ AirPods Pro ตัวเนี้ยเท่าที่ผมลองเนี่ย ถ้าเทียบกับใน full size ด้วยกันแบบนี้เนี่ย โอเค ผมยกให้ว่ามันเป็นเบอร์1แทนที่ตัว Jabra Elite 85H ที่ผมเคยลองเมื่อปีก่อนนู้นนะครับ อันเนี้ยขึ้นมาแทนที่เสียงตอนคุยโทรศัพท์ทำได้ดี แต่ถ้าเทียบกับ ตัว AirPods 2 ผมถือว่าตัว AirPods 2 เนี่ยยังทำได้ดีอยู่แบบพอสมควรนะครับ ตรงนี้เสียงเวลาที่ใช้คุยโทรศัพท์เนี่ยโอเคว่าอยู่ในห้องแบบนี้มันชัดอยู่แล้ว แต่คือพอเราออกไปข้างนอกครับตอนที่ออกไปข้างนอกเนี่ย เสียงรบกวนต่างๆเนี่ยมันเหมือนจะถูกดูดเข้ามาที่หูฟังตัวนี้เนี่ยเยอะกว่าตอนที่ใช้ตัว AirPods 2 แล้วก็อีกเรื่องนึงเนี่ยด้วยความที่มันมีโหมด ตัวการใช้งานตัว Active Noise Cancellation จริงๆเนี่ยพอเวลาที่เราคุยโทรศัพท์เนี่ยเบื้องต้นมันจะเข้าสู่โหมด Transparency โหมดที่เป็นให้ได้ยินเสียงรอบๆก่อนเพื่อที่ว่ามันจะได้ปลอดภัยเวลาเราเดินไปไหนมาไหนแล้วเราคุยโทรศัพท์ไปด้วยเนี่ยได้ยินเสียงอะไรเราจะได้ยินเสียงไปด้วยแต่เราสามารถสลับโหมดเนี่ยตอนคุยโทรศัพท์เนี่ยให้เป็นตัว Active Noise Cancellation ได้แต่พอเวลาที่เราปรับ ให้เป็นตัว Active Noise Cancellation เนี่ย เสียงมันจะเป็นลักษณะเป็นสังเคราะห์เพิ่มขึ้นเสียงมันจะแปลงๆดูไม่ธรรมชาติเท่ากับการใช้โหมดปกตินะครับตรงนั้นเสียงพูดเนี่ยก็เสียงพูดของเราเนี่ยก็จะเบาไปด้วยประมาณหนึ่งนะครับตรงนั้นแล้วก็การดูดเสียงเข้ามาโอเคว่ามันดูดเสียงรอบๆเนี่ยเข้ามาได้น้อยลงแต่เสียงของเราเนี่ยก็เบาลงไปด้วยประมาณหนึ่งด้วยนะครับตรงนี้ก็แจ้งกันไว้ให้ทราบกันรวมๆเนี่ยสำหรับการใช้งานคุยโทรศัพท์ผมว่าถ้าให้เป็นคะแนนผมก็ให้เท่าๆกับตัว AirPods Pro ที่ประมาณ 8 คะแนนนะครับ ถ้าเป็นตัวของ AirPods 2 ผมให้ 9 9.5 อะไรประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำได้ตอนที่ใช้งานคุยโทรศัพท์ รวมๆสำหรับหูฟังตัวนี้เท่าที่ผมได้ใช้งานมานะครับ โอเคว่าการใช้งานรวมๆเนี่ยมันก็สะดวกดี แล้วก็ตอนที่หมุนปรับ ตัวของปุ่ม volume อะไรต่างๆ ที่ตัวเม็ดมะยมอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำได้สะดวก เพราะว่าตอนแรกเนี่ยที่เห็นในหน้าเว็บผมรู้สึกว่ามันจะกดสะดวกไหมเพราะว่ามันอันเล็กมากแล้วก็ตอนยกมันเนี่ย มันก็แบบอยู่ในระดับ ที่นิ้วมันไปแปะแล้วก็พาดแล้วก็หมุนได้พอดีนะครับตอนที่เราหมุนตัวเม็ดมะยมเนี่ยปรับระดับ volume เราก็จะได้ยินเสียงแก๊กๆอยู่ในหูฟังด้วยแก๊กๆแก๊กๆตอนนี้ครับแล้วก็กดเปิดเพลงปิดเพลงเนี่ยเราก็จะได้ยินไปด้วยตรงนี้ครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ตัวหูฟังทำได้ดีนะครับการใช้งานโอเคการใช้งานโดยรวม balance ในการใช้งานความสะดวกอ่ะมันดีแต่คือถ้าจะเอาแค่เรื่องเสียงอย่างเดียวเนี่ย ไม่ต้องจ่ายถึงขนาดนี้ก็ได้ครับมันเสียงมันไม่ได้แบบพรีเมียมขนาดราคาขนาดนั้นแต่ถ้าจะเอาเรื่องความสะดวกในการใช้งานเนี่ยโอเคทำได้ดีนะครับส่วนข้อควรระวังในหูฟังตัวนี้นะครับผมว่าก็จะมีเรื่องของตัวหูฟังที่เป็นอลูมิเนียมนี่แหละที่ว่าถ้าเราสมมุติเราไม่ได้เอาตัวของกระเป๋าเก็บไปเนี่ยแล้วมันแบบกระทบแบบเนี้ยอย่างเงี้ยครับ มันมีโอกาสกระทบได้อย่างเงี้ย ผมว่า ผมตอบไม่ได้ว่ามันจะมีโอกาสที่แบบกระทบจนแบบมันเสียดสีจนเป็นรอยจนแบบเป็นรอยแบบขูดขีดเป็นรอยแบบริ้วรอยอะไรต่างๆได้ด้วยหรือเปล่านะครับตรงนั้นอันนี้ก็สำหรับคนที่จะซื้อไปเนี่ยก็ให้ระวังกันด้วยสำหรับที่แบบเวลามันไปกระทบแบบนี้นะครับหรือถ้าแบบเราใช้แล้วเราจะวางอะไรอย่างเงี้ยมันกลายเป็นว่า ด้วยวัสดุอะแล้วมันแบบหน้าอลูมิเนียมมันใหญ่ๆเนี่ยมันทำให้ต้องระวังไปด้วยอยู่มากพอสมควรว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันวางไปแล้วแบบมันไปถูกระโต๊ะนิดนึงเนี่ยมันจะเป็นรอยขูดขีดไหมเพราะว่าตามทั่วๆไปเนี่ยหูฟังที่เราใช้อื่นๆเนี่ย ผมไม่เคยระวังเท่านี้มาก่อนไม่เคยจะต้องแบบค่อยๆวางอ่ะอย่างอื่นก็วางก็คือวางปกติก็ไม่ได้วางแรงอะไรแต่อันนี้มันเหมือนแบบต้องค่อยๆวางนิดนึงกลัวว่าแบบวางแรงไปเดี๋ยวไปโดนแรงมากจะบุบไหมไปโดนแรงมากจะเป็นรอยขีดข่วนไหมตรงนั้นนะครับอันนี้ก็สำหรับคนที่ซื้อไปเนี่ยก็ให้ระวังนิดนึงแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยที่ผมว่าจะต้องระวังเป็นพิเศษเหมือนกันก็คือตัวของไอตัวผ้าไนลอนตะข่ายด้านบนเนี่ยครับ ที่มันยืดหยุ่นได้จริงแต่คือมัน ไม่ได้หนาอะไรมากนะครับตรงนี้ซึ่ง ตัวเนี้ยผมว่าถ้าจะต้องระวังเนี่ยก็จะเป็นในลักษณะว่าที่ว่าต่อให้มีกระเป๋าไอ้ตัวซองใส่ก็ตามแต่ตรงบริเวณด้านบนมันยังโผล่อยู่เนี่ยมันก็จะทำให้เวลาที่เราใส่กระเป๋าออกไปด้านนอกเนี่ยถ้ามีของรวมกับอย่างอื่นด้วยแล้วมันก้องแก้งก้องแก้งอยู่ในกระเป๋าเนี่ยถ้าเจอแบบ กุญแจเจอปากกาเข้ามาเกี่ยวอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเสียดสีกันหรือมันมีจังหวะที่แบบเราดึงมาแล้วมัน ปากกามันยังติดอยู่แล้วมันกระชากขึ้นมาอะไรแบบนี้ก็อาจจะมีโอกาสที่ทำให้ตัวผ้าไนลอนที่มันยืดหยุ่นตรงเนี้ยมันมีโอกาสขาดได้เหมือนกันตรงนี้ก็ให้ระวังกันด้วยนะครับแล้วก็เรื่องอื่นที่ต้องระวังอีกเรื่องนึงนะครับผมว่าระยะยาวก็จะเป็นเรื่องแบตเตอรี่ด้วยความที่มัน ไม่สามารถปิดได้มันไม่สามารถ save พลังงานได้แบบ 0% เลยอย่างเงี้ยมันคือใส่เข้าไปในกระเป๋ามันก็ยังเป็น low power อยู่เพราะฉะนั้น ไม่มีใครตอบได้ว่ามันจะใช้งานได้ไปสักกี่เดือนกี่ปีแล้วแบตมันเสื่อมตรงเนี้ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องระวังกันด้วยนะครับรวมๆสำหรับ AirPods Max ก็ อย่างที่บอกไปทั้งหมดนะครับคือถ้าจะเอาแค่เรื่องเสียงอย่างเดียวเนี่ยในราคานี้ไปหูฟังตัวอื่นได้ครับในราคาประมาณเดียวกันหรือสูงกว่านี้เนี่ยให้เสียงที่ดีกว่านี้ได้แต่ถ้าจะเอาเรื่องความสะดวกในการใช้งานอาจเสียงได้อาจจะไม่ได้ดีที่สุดแต่มีฟีเจอร์อื่นทดแทนเข้ามาเรื่องดูหนังตัวเสียง Spatial Audio อะไรอย่างเงี้ย
รวมถึงคนที่ใช้อะไรๆกับ Apple ตรงนี้ก็จะได้รับความสะดวกในการใช้งานนะครับ จากทั้งหมดเนี่ยก็ลองชั่งน้ำหนักกันดูว่าเราต้องการหูฟังตัวนี้หรือเปล่า ต้องการเสียงที่ดีๆอย่างเดียวหรือเปล่า หรือต้องการภาพรวมในการใช้งานที่สะดวกนะครับสำหรับผมกับตัวของ AirPods Max ในตอนนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ใครที่ซื้อตัวของ AirPods Max ไปใช้งานแล้วเนี่ยมาบอกเล่า 90 กันให้ฟังบ้างนะครับ ว่าชอบไม่ชอบตรงไหนกันบ้างนะครับสำหรับผมตอนนี้ขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ในตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ